คนรวยสุข
สวัสดีครับ ช่องคนรวยสุขนะครับ พามาเบิงแพะอยู่บ้านหนองแคนนะครับ บ้านพี่สมใจนะครับใช่ไหมครับพี่อยู่บ้านหนองแคนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ตำบลสร้างกออำเภอกุดจับ
ตำบลสร้างก่อ อำเภอกุดจับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
จ้ะ
นี่เป็นแพะพันธุ์ผสม
จ้ะ ผสม
แพะพันธุ์ผสมนะครับ มีวิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งมือนี้ครับ ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคอกมันนี่ลงทุนหลายบอ ในการเริ่มต้นที่เราเฮ็ดได้ที่แรกเลย
เออ ที่แรกเลยแม่นบ่
ครับ
แนว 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 อั่น อั่น คอก คอกมันนี่ก็ได้ อั่น อั่น บ้าน บ้านเก่าเนาะเนี่ย
อ่าเป็นไม้ไม้บ้านเก่าเนาะ
แม่นแม่นไม้บ้านเก่าของอั่น
อ๋อ
ของปู่ ความหมายน่ะเพิ่นให้มาซื่อซื่อ
อืม เราก็เลยมาเฮ็ด
ก็เลยบ่ได้ลงทุนหยัง
เลยบ่ลงทุนตัวนี้
จ้า บ่ บ่ได้ลงทุนหยังเลย
ลงแต่แรงมาเฮ็ด
ลงแต่แรงซื่อซื่อ
อืมแล้วก็
ก็ก็มีนี่ล่ะ มา มา มาเสริม เสริมคอกนี่ก็ซื้อแค่สังกะสีนี่เบิด
พวกสังกะสีนี่นะ
จ้าเบิด เบิดสองพันกว่าบาทบัดนี้
ตีไปซะว่าเบิดสองพันกว่าบาท
ซื้อสังกะสี แม่นแม่น
รวมแม่พันธุ์มันที่เราซื้อมาเด้บัดนี้
รวมแม่พันธุ์นั่นประมาณห้า แนว แนวทยอยซื้อเนาะ แม่พันธุ์ก็ได้ กว่าสิเป็นสิบตัว
อืม
เริ่มแรกหั้นซื้อสามเนาะ
ครับ
สามตัว บัดนี้พอมาอีกเดือนหนึ่งเลี้ยง เริ่ม เริ่มแรกเลยน่ะสามตัว
ครับ
เลี้ยงไปแล้ว เอ้า มันทรงคือก็เลยซื้อเพิ่ม
เออ
เพิ่มมา
เพิ่มมาเรื่อยๆเป็นสิบตัว
แม่น เพิ่มมาเรื่อยเรื่อยเป็นสิบตัว
ก็เลยเฮาก็ทยอยเฮ็ดไปนำ
เป็นสิบตัว แม่น
คือลงทุนง่ายๆนะครับสำหรับเกษตรกร
เพราะว่าช่วงช่วง ช่วงแต่กี้มันแพะบ่แพง
เออช่วงใหม่ๆเนาะ
ตอนตอนซื้อใหม่ใหม่ตอนซื้อสามตัว
เลี้ยงมาปีกว่าแล้ว
แม่น สาม สามตัวหั้นแปดพันกว่าบาท สามตัวขนาดแม่ท้องเดะเนี่ย
อืม
แม่มานน่ะแม่ที่ตั้งท้องน่ะ
อันนี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สิเฮ็ดใหม่นะครับกะแพะค่อนข้างราคาสูงแน่
แม่
พวกโครงสร้างที่ว่าเขาจะเฮ็ดหม่องเลี้ยงหม่องบ้านหม่องหยังนี่
แม่น
เขาก็หาง่ายๆเนาะ
หาง่ายง่ายจ้าเป็นไม้ไผ่เป็นหยังก็ได้เนี่ย
วัตถุดิบเป็นไม้ไผ่เป็นหยังซี่นะครับ
เนี่ย
ไม้ยูคาจังซี่เนาะ
แม่น อันนี้ไม้ยูคา
เฮ็ดไปก่อนครับให้เติมไปนะครับ
จ้า ค่อยค่อยเติม
เฮ็ดสองสามโตไปเรื่อยๆ
จ้า ที่ ที่แรกก็มีแต่ตัวใหญ่มันนี่หนึ่ง ตัวตัวซุมนี้มา
อืม
มาต่อเอาทีหลัง
อืมอืมอืม
จ้า ค่อยค่อยต่อไป
มันก็เพราะเป็นตะคือเนาะก็เลยเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเออ
แม่นก็เลยเฮ็ดต่อ ยาถ่ายพยาธินี่สองสองเดือนจ้า
ห้ามลืมมันบ่
ห้ามลืม
อ่า
สองเดือนให้ฉีดเที่ยหนึ่ง
สองเดือนต้องฉีดยาพยาธิหนึ่งครั้งนะครับ
จ้า แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าเป็นแม่ แม่มานท้องแก่หมายถึงท้องพร้อมสิออกนี่ คือ คือเขาห้ามฉีดนะ
ห้ามฉีดเนาะเขาก็ต้องต้องสังเกตเบิ่ง
จ้าแม่นแม่น แม่นแม่นต้องสังเกตเบิ่ง
แล้วคือห้ามลืมก็คือต้องฉีดยาพยาธิ
แม่น
แต่แต่เขาเลี้ยงมาเนี่ยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นไข้เป็นหยัง
บ่บ่
คือเอาเฮ็ดตามตามสเต็ปมันเนาะ
จ้าเฮ็ดเฮ็ดตาม แม่น
เป็นพันธุ์เลือดผสมแม่นบ่ตัวนี้เป็น
เลือดผสมเลือดผสมจ้าเลือดผสม
เป็นผสมเนาะ เป็นพันธุ์ผสมนี่เป็นบอนะครับตัวใหญ่
พ่อพันธุ์เป็นบ่อแม่น บ่อ บ่อผสมหั้นล่ะ
เออ เป็นบอผสม
พ่อพันธุ์ก็ได้
มันก็จะทนทานต่อโรคจักหน่อย
จ้าแม่นแม่นมันทนทานต่อโรค
มันก็เหมาะสำหรับเฮาเลี้ยงใหม่ๆเนาะ
จ้า เหมาะสำหรับเลี้ยงใหม่ใหม่
เอออันนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเป็นพันธุ์ผสมนะครับสำหรับคนที่เฮาเลี้ยงใหม่ๆ
จ้า แม่น
เพื่อที่จะเอาทุนก่อน
เพื่อสิเอาทุนก่อน
ให้มันได้ทุนคืนก่อน
จ้า ถ้าบ่อร้อยมันเลี้ยงยากตั่วเขาเจ้าว่า
เออ บ่อร้อยก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นโรงปิดหน่อย
แม่นบ่ แม่น
ก็ป้องกันโรคดีหน่อย
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าแต่ว่ามันน้ำหนักดีมันโตใหญ่
แม่น น้ำหนักดีอีหลี
ครับผมอันที่ผมไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็แต่ว่าเฮาเริ่มต้นใหม่ก็แนะนำเป็นอัน
บ่ผสม
ถ้าทุนเฮาบ่หลายนะครับสมมุติว่าเฮาทุนเริ่มต้นใหม่ก็เป็นพวกพันธุ์ผสมไปก่อน
จ้ะ
ตามที่เบิ่งนี่ก็ถือว่า
อืม
เลี้ยงง่ายนะครับ
ก็สิว่าปีกว่านี่มันบ่ทันได้เป็นหวัดเป็นหยังแหม แต่เก่านี่มัน
อืม
มัน มันสิเป็นหวัดเนาะ เขาเจ้าว่าแม่นบ่ มันสิมีขี้มูกขี้หยังเนาะ
ครับ
เขาเจ้าแนะนำใน YouTube เนาะ อั่น เขาเจ้าก็ว่าเราทำความสะอาดคอกมันให้ดี มัน มันมันสิขี้
อืม
คัน คันขี้มันสะสมแล้วมันสิไปเป็นแก๊สเฮ็ดให้แพะเป็นหวัดเป็นป่วย
อ๋อ อันนี้ก็แนะนำนะครับคือคอกเฮายกสูงแล้วเฮาต้องทำความสะอาดดูๆ
แม่น แม่น
อันนี้คือ
เช้าแลงกวาดเนี่ยน่ะ
ธรรมชาติ
กวาดขี้ออกมาไว้นี่
ครับผมคือธรรมชาติของแพะมันสิเป็นโรคง่ายคันถ้ามันบ่มันเป็นแก๊สเป็นหยังเนาะ
คันบ่สะอาด แม่นแม่น
มันบ่สะอาดเออนี่พี่เป็นแนะนำนะครับ
เหี่ยวมันเหี่ยวมันฉุนอีหลี
ทำความสะอาดดูๆนะครับ
แม่น
แล้วก็มีเดินเนี่ยมันออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงของมันนะครับ
แม่นแม่นค่ะ
ประมาณนี้นะครับถ้ามีทีจักหน่อยเขาก็บ่ได้ใส่ทีหลายเนาะ
จั่งซี้ ตามที่เลี้ยงมา บ่ได้ใช้ที่หลายประมาณ
อันนี้ที่หลังบ้านนะครับ
แม่น
ก็ลองเฮ็ดเดี๋ยวค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะ
สิบ่สองงานนี่เพิ่นบ่นี่เนาะ
ถือว่าก็ถือว่าผลผลกำไรก็โอเคนะครับเลี้ยงมาเลี้ยงมาปีกว่าแล้วก็ยังยังเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ
แม่นแม่นแม่น
มีแต่สิขยายไปเรื่อยนะครับ
<laughs> ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าออก
ถือว่าดี
ออกแฝดสามก็ออก
อืม
แฝดสามเมื่อกี้นี่เลี้ยงได้สามเดือนก็เลยขายมันแล้วล่ะ แฝดตัวผู้ทั้งสามตัว
อันนี้ เลี้ยง อาหารหลักคือกฐินนะครับ
แม่น
เลี้ยงแบบประหยัดที่สุดคือกฐินนะครับตัดตัดกฐินน้ำขางทางเขานี่แหละครับ
แม่น กฐินนำข้างทาง
เขาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ
แม่น
แล้วก็หญ้านี่กระปลูกไว้ให้มันกินแน่มันก็
ปลูกไว้ให้มันกินแหน่มันมันก็กินอยู่แม่นแม่นกินบ้างแล่นเล่นบ้าง
มันก็กินบ้างมันก็แล่นเล่นบ้าง <laughs> เพื่อให้มันแบบได้ออกกำลังกายนะครับเนาะเออ
แต่ตามที่เลี้ยงมาบ่บ่ป่วย
ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงง่ายนะครับแนะนำเกษตรกรที่อยากจะเฮ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสนใจว่าอยากจะได้แพะอ่ามาติดต่อมาเบิ่งตัวเอาเลยครับตัวใดที่เพิ่นจะขายนะมาเบิ่งก่อน
แม่น เพราะว่า ให้มาเบิ่ง
ครับผมว่าอยากได้เป็นตอนนี้มีแม่พันธุ์
แม่พันธุ์แม่
เป็นแม่พันธุ์นะครับ
แม่ เป็นแม่พันธุ์แล้วก็ที่ ที่ท้องแล้วก็มี แล้วก็ที่มีลูกติดเป็นสาวน้อยนะเว้าง่ายง่าย
อ่ามีมี มีตัวทองแล้วกับมีตัวเป็นสาวนะครับ
แม่น
ถ้าสนใจก็ราคามาคุยกันเองนะครับเนาะราคาคุยกันได้ <laughs> บ่ได้ยากครับอันนี้กันเองบ้านเฮานะครับถ้าสนใจก็อยากจะเลี้ยงก็ลองลองหาข้อมูลแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันเป็นจังไดมันบ่ได้ลงทุนหลายหรอกครับ
จ้ะ บ่ได้ลงทุนหลาย
ผมมาถามเพิ่นเบิ่งแล้วมื้อนี้
จ้ะ
น่าจะโอเคอยู่นะครับ
แม่น
เอามื้อนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วผมก็ขอบคุณนะครับที่
จ้ะ
ที่ให้ให้ข้อมูลนะครับ
จ้ะ
สำหรับมือใหม่เนาะเริ่มต้นได้เลยครับเลี้ยงแบบเพิ่นนี่นะครับเลี้ยงง่ายๆเริ่มต้นแบบประหยัดนะครับแล้วเราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถเฮ็ดได้คือเขาเจ้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ